สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับจิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะนินก็จะมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเทศสโลวาเกียค่ะท่านผู้ชมค่ะณตอนนี้นะคะ ทางประเทศสโลวาเกียนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นพุ่งไปที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบสี่ คนแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ ทางประเทศสโลวาเกียนะคะ ก็ได้ทำการล็อกดาวน์รอบสองค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ และเปิดให้ประชาชนทุกท่านนะคะที่อยู่ในประเทศสโลวาเกียค่ะ ได้ทำการตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็วันนี้ตัวนินเองนะคะ ซึ่งอยู่ในเขตนิตรา นินก็จะไปทำการตรวจโควิด สิบเก้า ฟรีค่ะ ก็ ทุกท่านนะคะที่อยู่ในสโลวาเกียนะคะ ก็สามารถ search หาจุดรับบริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ที่นินขึ้นให้หน้าจอนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ไป ดูกันเลยนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันค่ะ
Davan.
ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราก็ถึงที่ตรวจ โควิด
Can you give me your I D card? Uh, da, yours.
ตอนนี้เราก็ ถึงบริเวณที่ตรวจโควิดแล้วค่ะ
Toto je na jedenásť päť.
ท่านผู้ชมค่ะ
Kým ona mi dá svoje, to je toto.
เห็นด้านหน้านั้นใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีคนค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ยื่น
Thank you.
บัตรประชาชนนะคะ ไอ ดี card แล้วแก่เจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจเช็คค่ะ
Jak je to možné? Čo je tam napísané?
เดี๋ยวเราก็จะไปตรวจโควิดด้านหน้ากันนะคะ
Počkajte.
ท่านผู้ชมที่เห็นมีสองคนที่ใส่ชุด กลาวนั่นนะ คะท่านผู้ชม
Ja áno, to je na jedenásť päť. Teraz vám dám jedenásť desať.
ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ก็
Okay, and don't forget, when they will uh, make you the test, uh, you, your mouth has to stay uh, under cover. Only, only nose like that, okay?
อือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการตรวจโควิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรวจกันในรถแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ง่ายๆ ไม่ต้องไปออกไปเข้าแถวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นการตรวจของนิตรานะคะ เขาก็จะทำการตรวจกันแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม ไม่มีที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะท่านผู้ชม นี่ต้องลงออกจากรถนะคะ เราไม่ต้องออกจากรถนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมาทำการตรวจให้ภายในรถเลยค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นด้านหน้านั้นนะคะ ก็ไม่มีใครลงจากรถเลยค่ะท่านผู้ชม แต่ละที่ในการตรวจก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางที่อาจจะต้องยืนรอแถวนะคะ เข้าคิวนะคะ แต่นี่ไม่ต้องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Obidve sedia vzadu.
Ja som bola včera. Aha. Uh, give me your I D.
นี้ก็มาถึงคิวของเราแล้วนะคะ ก็เราก็จะเริ่มทำการตรวจแล้วค่ะท่านผู้ชม วิธีการตรวจของเขานะคะ เขาก็จะให้ทำการอ้าปากค่ะ แล้วก็เขาก็จะแหย่สำลีก้านลงไปค่ะ บริเวณปากของเราค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะแหย่สำลีอีกอันนึงค่ะ บริเวณจมูกของเรานะคะ จมูกทั้งสองข้างค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือเจ็บมากเวอร์ <laughs> ขอบอก
Wait, wait.
Čo tu robia?
Maserky. Aha.
To tam na farskej či na onom?
Uh, nie, na, par, uh, na Frania Mojku, no, no, no. Aha. She knows you.
Finish. <laughs> Okay.
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรวจเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าผลการตรวจก็จะได้รับทางอีเมลนะคะ เราจะไม่ได้รับเป็นกระดาษนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยู่ในประเทศสโลวาเกียนะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจโควิดกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้จิปาถะ channel ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ